สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ไปใช่ไหมพี่จุ๋มทำไม่เป็นจุ๋มก็เลยทำมันนี่แทน
อะไร ไหน
เปิดแล้วนะ
หน้าน้องมันเปลี่ยน
ได้รับดาวศูนย์ดวง
ฮะ
ยังไม่เริ่ม
หน้าเดียวตลกอ่ะหน้าเดียวดูเหนื่อย
พีทเดี๋ยวมันไปเห็นหน้าพีทเป็นแบบนั้นนะ
พ่อหิวพี่พี่ขออนุญาต
พีทเดี๋ยวเห็นรู
พ่อหิวใช่ไหม
อืมพ่อหิว
จมูก
กินไหมพ่อ
เห็นหน้า
พ่อน่าจะหิว
เดี๋ยวเจนหิวข้าว
มีหน้ากากไหม
ฮะ
เจนหิวข้าว
อยู่ไหนอ่ะ
ทำไมหนูไม่หาข้าวอะไรให้เจน
ทำไมโมเดลไม่ดูแลปุเจนอะ
เจนหิวข้าวตอนดึก
เดินผิดเหรอ
อืมผิดสิ หนูไม่หาข้าวให้เจนกิน
พีทไปไหน
แล้วคุณกลับมาแล้วผิดแล้วเหรอ
อันนี้เป็นเรื่องของคนสองคนละ
เรียก เจ๊เก๋ เดี๋ยวคุณพ่อเก่งทุกอก
เก่งอะไรนะ
เก่งออกจากห้องน้ำ
รับโทรศัพท์พ่อไม่ทัน
เก่งกับลมอะไรเก่งลมเลย
เก่งที่มันรับจนลมแล้วพ่อ
พี่พีทไปไหนพี่พีทมาสิ
พ่อ
เดี๋ยวจะสั่งน้ำให้เร็วๆ
เดี๋ยวมันขึ้นอันนี้มันที่ปักหมุดยัง ปักไว้ก่อน
คุณจุ๋
เออ
มแล้วทำไมคุณจุ๋ม
อะไร
คุณจุ๋มกินกินแก้วสตาร์บัคเหรอ
คุณขวัญสั่งให้ค่ะ
โอ้โห
ทำเสียง
โอ้โห
คุณขวัญสั่งชาเขียวมาให้ค่ะ
ปักหมุดความเห็นละ ระวังมิจฉาชีพนะคะทุกคน
อืม
ถ้าพี่ไม่โดนมิจฉาชีพทางนู้นพี่ก็จะโดนหนูนี่แหละค่ะที่เป็นมิจฉาชีพ
อ่ะ
พีทหยุดพีทปิดก่อนมานี่หมูทำให้ ไปนั่ง อ้าวแล้วถ้าเกิดกินนี้จะไม่กินอันนู้นหรอปะ
อืม
ฮะ
นั่ง
ยังกินอยู่ไหม
ฮะ
ยังกินอยู่ปะ
กิน
หมายถึงอันนู้นน่ะ
อันนู้น
มีใครกินอีกไหมจะได้กดทีเดียว พี่เก่งชาพี่จุ๋ม
ครับ
ดูแมวก่อนนะครับ
ใส่หัวหรือพยักหน้าเมื่อกี้ พยักพี่จุ๋มอะ
ได้ ได้เหมือนกันเพราะว่ามันร้อน
หวานพันเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ
ที่หวานทำเปอร์เซ็นต์
แบร์ส้มเท่าไหร่คะ
พี่จุ๋มพี่จุ๋มก็ไม่เท่าไหร่นะ
ไหนแบส้ม
ของพี่จุ๋มของพี่จุ๋มก็หวาน
อ๋อแบส้ม
ร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
พันเจ็ดเก้าสิบค่ะ
ลองสูงแต้มเลย
พันเจ็ดเก้าสิบตัวมาเริ่มเลย
กูไปเขานั่งหิวอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาโมเดลยังไม่นอนอีกเหรอคะ
มันเลยบอกขอย่อยก่อนนะคะ
อันนี้ขนมใคร
นี่ตัวใหญ่มาก
ลุงพี
กินน้อยมากโมเดลอะหลอกหลอกล่อฉันให้ทำอะไรรู้ป่ะ
ตัวใหญ่มาก
ฮะอะไรเพื่ออะไร
ให้ซื้อก็กล่องดินสอให้แกล้งเป็นตัวฉี่
ขนมใครไม่รู้จะบอกว่า
ใช่แล้วโมเดลก็บอกว่าโมเดลไม่หิวแล้ว
ขนมใครโมเดลเหรอ
ป้าหุ่นจะให้ไม่ถึง
ก็คีบแซลมอนอยู่นั่นแหละ
อันนี้เหรอ
แล้วพอจากนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่หยุดเลย
ลูกชิ้น
นี่
ลูกชิ้นบนสายพานโมเดลกินแซลมอนไปกี่คำคะ
ใช่ปะวะ
วันเนี้ย
เมื่อกี้ลุงพีไม่ได้สนใจโมเดลขนาดนี้นี่
ห้า สิบ
นอน
คะ
ฮะ
นอน
เมื่อกี้
น้อย
พี่พีชอย่าเพิ่งมาใช่มันใช่สี่เก้าปะ
เราบอกว่านอน
ยังไม่ให้
นอน
อะไรนะ
เอา
เอาแต่
ไม่ขายแล้วไม่ขายหมีต้มแล้วครับ
เดี๋ยวเจนลงมาเดี๋ยวเจนลงมากินข้าวป่ะ
มีห้าตัวรอคนเข้ามาก่อน
โทรถาม
เดี๋ยวคงโทรหาค่ะ
มันคือราคาพันเจ็ดเก้าสิบนะบอกไว้เผื่อใครอยากได้นะคะสำหรับหมีส้มตัวใหญ่นะคะพันเจ็ดเก้าสิบ
มีเสื้อพีด้วยวันนี้
นี่
ผมไม่ต้องมีแล้วเนาะ
ราคาดีสุดๆ
วันนั้นเห็นคนเอาคลิปไลฟ์ไปตัดลง TikTok แล้วบอกว่าเนี่ยน้ำอ้อยนี่ไม่ใช่น้ำอ้อยนะครับ
ไม่ต้องหรอก เขาหมดตังค์ซื้อ
ใช่ปะ
นี่ชาเขียว
โอ้โหคุณบุ๋มแค่นี้จะบอกว่าคุณขายสบู่คุณไม่ได้เท่าเสื้อคุณพีชนะดูดิ
เก๊กฮวยค่ะ พี่พีกินเก๊กฮวย
ถ้าสบู่ร้อยก้อนนะกะเสื้อตัวนี้จะบอกนะเนี่ย เก้าพัน
พี่เก่งอันนี้ได้เตรียมไว้สักเซตยัง
เลือกเลยเซ็ตหนึ่งเดี๋ยวจัดให้ค่ะ เอาแบบไหนมา
นี่ไงพี่พีน้ำอะไรคะเห็นไหม
เก๊กฮวยค่ะ
น้ำอ้อยครับ
มีแล้วมีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่มีเหรอ
อ๋ออยู่
น้ำอ้อย
นี่ไงข้างหน้า
ข้างใต้
อันนี้น้ำมี
มันคือชาทุกคนชาเขียว
มีแต่คนบอกว่าเป็นน้ำอ้อย
เซ็ตนี้นะ
อ๋อเราทำอันนี้ด้วยใช่ไหม
คุณจะกินชาไหม จะบอกว่าคุณจะลงมากินข้าวเหรอ
เออทำเถอะ ไม่เก่งเธอเอาไป
ห้า
โอเค
เอาปูตินยังไม่หลับเหรอ
เอาไปไปไป
แปดตัวทอศูนย์หนึ่ง
ถามว่าทำไมโมเดลไม่เอาเอามือถือไปเล่นเกมคะ มือถือหายไปไหนไม่รู้
รหัสอะไรพี่เก่ง
นี่ไงมือถือ
ทอศูนย์หนึ่ง
นี่ iPad
เริ่มใหม่เหรอ
ศูนย์หนึ่งทอศูนย์หนึ่ง
นั่งทิ้งมือถือไว้
ราคาหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เขาบอกว่า
เดี๋ยวจะขึ้นห้องพี่จุ๋ม
ได้รับดาวศูนย์ดวงทำไงถึงได้ดาวนะ
เอาพี่เก่งไม่ลงมาค่ะ
ขอ
ขอดาวหน่อยครับเอา
ไม่ต้องไม่เอาเขาเพิ่งเขาเสียตังค์
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาดาวแล้วครับเอาพระจันทร์แล้วกัน
พี่จุ๋มดูคลิปนี้ก่อน
นั่งสินั่งนั่งอ่ะนั่ง
ดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆห้ามห้าม
พี่พีชกินน้ำอ้อยอร่อยไหม
เดี๋ยวหนูจะแชร์ก่อนยังไม่ได้แชร์เดี๋ยวก่อน
แต่มีคนบอกว่าหนักกว่าน้ำอ้อยคือน้ำอะไรรู้ปะ คิดว่ากินน้ำท่อม
พี่เก่งพี่เก่งเพิ่มหวานเหรอ
ฮะหวานปกติก็ได้ค่ะ
พี่จุ๋มมา
ของเขาไม่หวานเลยนะ
ปกติค่ะ
ปกติเหรอไม่เอาหวานน้อยใช่ไหม
ดู
เอาบัตรทุกทีบาทน้อยเหรอ
หวานน้อย
เอาบาทน้อยค่ะ
ของพี่พีทเอาอะไร
กินแล้วมึนไหม
พี่บอกว่าไม่หวานนี่
เอาเอาเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็น
ตลกเนาะ
เอาไม่หวานเลย
พัดดูนี่
บุ๋มปะ
มา
เดี๋ยวพี่ทำอาหารนี่ก่อนแป๊บนึงน่ารัก
เกียว
ถูกลอตเตอรี่กี่ใบคะรอดูค่ะ
เกียว
รอดู
เกียว
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
เกียว เกียว เกียว
อุ้ย
เกียว
นี่นี่
ดู
พ่อค้า
ตลกอ่ะ
หวานเอาปะ
นงหนูมีกาแฟดำแก้วใหญ่แล้วเพราะตะกี้หาวแล้ว ต้องรีบอัดกาแฟก่อน
พี่จุ๋มกลางดูหน่อยรุ่นไหนอะ รุ่นไหน
ทุกคนเข้ามา
กลางมาดูตัวหนึ่ง
รุ่นนี้รุ่นเป็นโรคเป็นเป็นบูธนะ
วันนี้มีเสื้อของพี่พีด้วยนะคะ
เป็นบูธนะ
รุ่นหนึ่งให้ป้าหน่อยจะได้ลงแจกของเรา
รูปในติ๊กต็อก
ชาพ่อค้าฉ่ำมาก ทุกคนมันไม่ใช่
เป็นฮูดนี่ไง
เดี๋ยวมัน มันคือชาเขียวครับมันคือชาเขียว
เนี่ย
อืม
ดูได้ที่ไหนพรุ่งนี้คลิป
สวย สวยธรรมชาติไม่ใช่พีทแน่นอน
อ๋อมันจะชั่วโมงเดียวที่แบนอาหารให้เสร็จก่อนได้ป่ะ
ฮะ
คลิปดูได้ที่ YouTube ค่ะพรุ่งนี้
แป๊บเดียวค่ะ ไม่ได้หรอกพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์
ได้อยู่
วันนี้
ไม่มีอะไรอ่ะ
<laughs>
อยู่
อยู่เลย
วันนี้มีคารินไหมมีค่ะ
มี อยากได้อะไรอะพูดมาก่อน
เดี๋ยววันนั้นน่ะแบบหน้าแตกมากไอตัวไอตัวเด็กที่แย่อยู่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนเจ้าประชูใหม่ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
เรื่องอะไรคะ
นี่ดึกจุกลงบอกอ่ะ ไปไหนคะ
ไม่ต้องโทรใหม่แล้วมาเรามานั่งนั่งค่ะเราขายเลยมา
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วแต่ตัวทำไมไม่ถึง
ใครอยากได้อะไร
อืม อุ้ยเหมือนเต้าด้วยกับตะคง
นี่ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ มันคือตัวนี้ วันนั้นอ่ะมันไม่ร้องไห้เพราะมันไม่หลับแต่วันนี้มันมันหลับแล้วดูนะดูนะ
รอเสื้อ
เฮ้ยลืมแชร์
ใช่ป่ะอย่างนี้เรียกร้องไห้ป่ะ
อ่ะ
มันก็นอนอยู่ดีอ่ะ
มีกระเป๋าตังคารินไหมมีเสื้อมาดิไหม
มา
ค่ะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยมาเริ่มเลยเริ่มเริ่ม
เริ่มกันที่
อุ้ยพันสี่แล้ว
อยากได้เสื้ออะไร
พันหนึ่งแล้ว
เสื้อตัวนี้หลุดมาจากรอบก่อนน่ะชอยี่สิบอ่ะ หลุดมาตัวเดียว
ใช่
ราคาดีด้วยอ่ะพี่พีโชว์ค่ะ
เอาไปไปส่งก่อน
โชว์ค่ะอ่ะ
มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นชอช้างยี่สิบหลุดมาหนึ่งตัวเป็นมือเป็นมือหนึ่งเนาะ
ทำงาน
ไปบ้านรถบัสที่ก่อนค่ะ
เป็น free size ผ้าดีมาก เท่าไหร่นะร้อยเก้าสิบป่ะ
โมเดลโมเดลมาทักทายทุกคนมา bye bye ทุกคนก่อนไปนอนเร็ว
ชอช้างยี่สิบอ่ะ
ไม่ไม่ไหว
ไปที่ก่อน
มา good night ทุกคนก่อน
ก็เดี๋ยว
เท่าไหร่
มามามา
เรื่องผู้หญิงเรื่องเรียน
ทำไมไม่มีราคาพี่เก่ง
มา good night เร็ว
อะไรเหรอ
ชอช้างยี่สิบ
บอกทุกคนว่าอะไรโมเดลจะไปนอนแล้วค่ะ
ตรงไหน
นอน
ก็ขายไม่มีไปจริงๆดูว่าเราขายไปไม่มีราคา
ฮะ นี่แม่ปูลูกปู
นี้
มีมา
จริงๆอะ
สองร้อย
เหมือนหนูเลยหลานหนูอะ
แป๊บหนึ่ง
ร้อยเก้าสิบป่ะ ใส่ราคาเลยร้อยเก้าสิบบาทชอช้างยี่สิบนะคะชอช้างยี่สิบราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะ
มันยังไม่มา แบบหนึ่ง
เดี๋ยวมามีอะไรให้ขายอะขาย
พี่อยากขายอะไรอ่ะ
มีมีสีส้มเมื่อกี้มีคนอยากได้
เอาหมีสีส้ม
มีสีส้มมาแล้วครับตัวใหญ่ เท่าไหร่นะ
ทักข้อความเพจก่อนแล้วก็พิมพ์รหัสนะคะระบบถึงจะดูดนะ
พันเจ็ดเก้าสิบ
ทักข้อความเพจก่อน
นี่มันมันดูดยัง มีคนพิมพ์แล้วนะ
ตัวนี้พันเจ็ด
เราเปิดระบบยัง
เก้าสิบ
เปิดละ
ราคาเดี๋ยวนะรหัสอะไรนะ
อ๋อ
ต่อต่อสี่เก้า
นี่ไง
อ๋อรหัสต่อเต่าต่อเต่าสี่สิบเก้านะครับพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหมีตัวใหญ่
พันเจ็ด
คล้องมีหัวใจ
เป็นเป็นเกาหลี
เป็นหมีเกาหลี
ต่อต่อสี่เก้านะคะหมีส้มตัวใหญ่เลยนะคะพันเจ็ดเก้าสิบนะคะใครจะรับพิมพ์ได้เลยนะจ๊ะต่อเต่าต่อเต่าสี่สิบเก้า
พี่เกดเอาเอาตัวไหนจ๊ะ
ติดแล้วหนึ่งคน
เสื้อเสื้อไซส์เท่าไหร่นะตัวเมื่อกี้
ฟรี
free size ก็คืออกเท่าไหร่ไม่รู้
สี่สิบ
อกสี่สิบครับ
สี่สิบ สองได้สี่สิบสี่สอง
อกสี่สิบสอง
คน F เยอะอยู่
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
F ติดไหมทุกโซน
คน F เยอะอยู่นะ
ชอช้างยี่สิบ
พิมพ์มาได้เลยชอ
ช
ชอยี่สิบ
อ่ะชอ
อยี่สิบ
หมดค่ะ
ยี่สิบหมด
หมด
ชอยี่สิบหมดแล้วค่ะ
อันนี้ต่อเต่าต่อเต่า
อ่ะชอยี่สิบหมด
หมีต่อเต่าต่อเต่าสี่สิบเก้านะครับหมีตัวใหญ่
นี่ไงคนที่ส่งพวงกุญแจมาให้พี่บุ๋มคุณตุ๊ก
สีส้ม ไหนอ่ะ
อันนี้ปะ
ขอบคุณครับ
กาญจนาเขาบอกว่าได้รับหรือยังคะไม่รู้
ขอบคุณนะคะนี่ไงของพี่พีชหนึ่งอันของหนูหนึ่งอัน
อุ้ยน่ารักมากเลย
ดู ทำไมต้องบังแย่งหนูอ่ะ พีท
<laughs>
ต่อเต่าต่อเต่าสี่สิบเก้าค่ะหมีส้มใหญ่พันเจ็ดเก้าสิบ
หนูยื่นพี่จุ๋มหนูยื่นเขาอมบังหนูอ่ะ เอาไปเลยช่องนั้นหนูยกให้
นะอ่ะยืด ยืดยืดใหม่ยืดใหม่ผมยืดหน่อย
ดู
มันน่ารักเนาะตอนนี้
ขอดู
น่ารักมาก
อะไรนะชมว่าฉันเป็นคนน่ารักเหรอ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูเอาไว้ใช้
แล้วมีลูกพีชด้วยมีลูกพีชอยู่ข้างล่างขอบคุณครับ
พีทขายก่อน
ค่ะ
ต่อเต่าต่อเต่าสี่เก้าหมีใหญ่สีส้มพันเจ็ดเก้าสิบ
ต่อเต่าต่อเต่าสี่สิบเก้าครับ
อ่าถ้าไม่งั้นไปต่อค่ะไปต่ออันนี้หลุดมาหนึ่งอัน
อ๋อไม่มีใครอยากได้หมีต่อเต่าต่อเต่าอ่ะ
มีแต่คนชมไม่พิมพ์ด่าด้วย
ห้าหกเจ็ด
ไม่ได้เลยสองพันคน
ขวัญต่อต่อห้าหกเจ็ด
ก็ต้องพิมพ์มาค่ะ
อ่ะตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายอันเนี้ยแม่ไม่ต้องสุ่มอะไรแล้วแม่จะได้ตัว My Melody เลยนะคะอันนี้นะ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
สามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทรหัสคือตอตอ ห้าหกเจ็ดนะตอเต่าตอเต่า
เดี๋ยวตัวเดียว
ห้าหกเจ็ดเหลือตัวสุดท้ายนะคะอันนี้แม่
น่ารักนะเนี่ย
อืมอันนี้น่ารัก
ไม่ต้องลุ้นแล้วแม่ก็คือได้ตัวนี้เลยรหัสคือมา ตอตอห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
คุณแอนณัฐมนยกเลิกต่อต่อสี่เก้าให้แล้วนะคะ
นี่มี
นี่ก็ราคาสี่สิบเก้าบาท
มีหมีสีเขียวนะครับ หมีใบโคเวอร์ หมีโชคดี
มีคนเอฟมาสามแล้ว
พันหกร้อยห้าสิบ
หมดคุณบุ๋มห้าหกเจ็ด
ตอเต่าตอเต่าห้าหกเจ็ดหมดแล้วค่ะ
หมดฮะอันนี้หมด
อันนี้ต่อเต่าต่อเต่าสามหกศูนย์ตัวละพันหกร้อยห้าสิบ
ฟังราคาฟังรหัสดีๆก่อนนะคะ
ครับ
เพราะใครที่ F แล้วยกเลิกมันจะ F ติดยากแล้วนะคะ
พันหกห้าสิบนะครับหมีสีเขียว ต่อเต่าต่อเต่าสามหกศูนย์
เก้าพัน
เหลืออันเดียวใช่ไหมพี่จุ๋มห้าหกเจ็ดอ่ะ
เธอขายตอนนี้มันไม่ได้หรอกกลางเดือน
พี่จุ๋ม ห้าหกเจ็ด
อ่ะลองก่อนสิ
เหลืออันเดียวใช่ไหม
ของคุณพีทฮะ
ไม่มีตัวมีอีกนะ
เหลืออันเดียวใช่ไหม
เอออันเดียวนับ
จริงๆ
อันนี้หลุดมา
ให้ก่อนนับให้แล้ว
หลุดค่ะ
สีส้มยังไม่หมดค่ะหมีสีส้มยังไม่หมดต่อเต่าต่อเต่าสี่เก้าพิมพ์ได้เลยค่ะ
เหลืออีกตัวหนึ่งมั้ง
อันนี้
ราคาพันเจ็ดเก้าสิบนะคะไม่ใช่ราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะ
มีคนเอาไปแล้วสามตัว
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเป็นเมกเออเป็นเกาหลีนะคะ Care Bear แท้เกาหลีนะคะตัวนี้หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรหัสคือ ตอตอสี่เก้านะคะตอเต่าตอเต่าสี่สิบเก้านะตัวนี้ใครเอาพิมพ์ได้เลยนะคะตอเต่าตัวใหญ่นะสี่สิบห้า สี่สิบห้านิ้ว
สี่สิบห้านิ้วใช่
สี่สิบห้านิ้ว
สี่สิบห้าเซนมั้ง
เออสี่สิบห้าเซน
สี่สิบห้านิ้วไม่ใช่นะ
แล้วพี่บอกว่าเออ
ไม่ก็ไม่รู้ฮะต้องลองวัดนะ
มีผมด้วยนะ
รหัสคือตอตอสี่สิบเก้านะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้ ของคอร์ส สามพันสองร้อย บาทมีใบเดียว
สามพันสองร้อยบาทมีใบเดียวต่อต่อสามสิบหก ครับ
ไม่ลืมพิมพ์รหัสใช่ไหม
อย่าลืมทักแชทก่อน ซี เอฟ นะคะ
ต่อต่อสามหก
อะไรนะ
เท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ไม่ได้คุณพีชนะหมายถึงว่าคน
สามพันสองค่ะ
สามพันสองครับกระเป๋าสีส้ม
ทุกคนอย่าลืมกดรหัสกันนะคะอย่ามัวชมคุณพีชเกิน
ชมเพลินเลย
กดรหัสด้วย
จีจี ดูเฟซเออแฟนยิ้มละ
อะไรอ่ะ
ต่อ
ต่อ
อยากได้อะไรเธออยากได้อะไรมีน้ำหอม
มีแต่คนพิมพ์ว่าคุณพีทคุณพีทเราไม่มีใครพิมพ์รหัสนึกออกไหม
มีน้ำหอมมีน้ำหอม
มีน้ำหอมไม่รู้คืออะไรอ่ะน้ำหอม
น้ำหอม Dior Sauvage อันนี้จะเป็นตัว อันนี้อะไรอะ
ดิออไงซาเวจ
ไม่ใช่
อ้าว
มันเป็นอะไรนะอันนึงอ่ะเป็นโลชั่นเป็นเจลเป็นครีมอาบน้ำกับน้ำหอม
ไม่รู้อ่ะ เป็นเจล
หอมมากทีนี้
พี่ไม่ต้องแกะออกมาขนาดนั้นเดี๋ยวมันก็พังพอดีอ่ะ
อ่ะ ไปขายไม่เป็นไปอย่างอื่นดีกว่า
อะไรอ่ะอ่ะอันนี้ใครจะเอาหอมมากนะคะกลิ่นยอดฮิตนะคะที่ต้องมีนะคะตัวนี้เป็นไซส์แบบนี้แบบพกพาจะเป็นตัวครีมอาบน้ำอันนึงแล้วก็เป็นตัวน้ำหอมอันนึงนะคะอันนี้ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะเก้าร้อยห้าสิบบาทรหัสคือตอตอสี่เจ็ดสามตอเต่าตอเต่าสี่เจ็ดสามนะของผู้ชายนะตอเต่าตอเต่าสี่เจ็ดสาม
ขายหมูดีกว่า
ได้แฟนดีจังช่วยทำลีลาแปดสิบตลบ
คุณบุ๋มก็ใช้ได้ไม่กินนะคุณบุ๋ม
หอมอ่ะเปิดกล่องมาหอมแล้วอ่ะ
ใช่ปะ
ตอตอสี่เจ็ดสามนะคะใครจะเอาพิมพ์ได้เลยนะคะ
ต่อเต่าต่อเต่าสี่เจ็ดสามนะคะตัวนี้นะ
ดี
น้ำหอมกี่ซีซีคะ
มีมาแล้วสี่เจ็ดสาม
คุณชี้ชี้ได้แล้วนะคะ
แคปเลยค่ะ
สิบ
ยี่สิบ มิลลิลิตร
นี่จะพบค่ะ
ยี่สิบคือนี้
อ๋อเพอ อ่า perfume สิบ
perfume สิบค่ะตัวเจลยี่สิบค่ะ
เหลืออีกหนึ่งเซตสุดท้ายนะคะสำหรับ Dior นะ
กดหัวใจให้เราด้วยค่ะ ใครเอากดได้เลยส่วนของผู้หญิงนะคะจะมีตัวจาดอนนะคะตัวนี้นะจะเป็นตัวจาดอนนี้นะคะเอ่อ อันนี้เป็นอะไร Body Milk Perfume คิดหัวเราะอะไรอ่ะ
ครับพี่พีช
อันนี้เป็นครีมอาบน้ำเออเออ Body Milk อ่ะ อันนี้ใครเอานะ ตัวนี้จะ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะส่วนตัวนี้ สิบมิลลิลิตร นะคะเป็นจาดอนนะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะรหัสคือตอตอห้าเก้าสี่นะคะตอตอห้าเก้าสี่
เราขายตุ๊กตา
ตอเต่าตอเต่าห้าเฮ้
อ้าว
ตอเต่าตอเต่าห้าเก้าสี่
ต่อเต่าต่อเต่าห้าเก้าสี่ คืออะไรครับ
นี่ไง
อ๋อน้ำหอมครับ
ต่อเต่าต่อเต่าห้าเก้าสี่เก้าร้อย
แล้วเอามาไว้ทำไม
ให้น้องร้องไห้นะ
ห้าสิบบาทเป็นเซตนะคะ
ก็มี
เป็นเซตนะ
ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าด้วยครับสามร้อยเก้าสิบบาท ต่อเต่าต่อเต่า
กดมา
ห้าแปดสามฮะ
กดมา
กดมาไหน
กดมา
ต่อต่อพี่จุ่มหมด
อ๋อคีบมาครับ
อะไรคะหมด
ตอเต่าตอเต่าห้าเก้าสี่หมดแล้วค่ะ
ห้าเก้าสี่คือไหนคะ
วันนี้ครับ
น้ำหอม
ตอเต่าห้าเก้าสี่หมดแล้วค่ะ
มีต่อเต่าต่อเต่าห้าแปดสามนะซินเดอเรลล่าครับ
สีดำยังไม่หมดนะ
ตอเต่าตอเต่าห้าแปดสามหมดแล้ว
สีดำขายได้เหมือนกันแต่ยังไม่หมด
หมดค่ะ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ห้าแปดสามหมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ